ไม่เหมือนเพื่อนนะเนี่ย
กล่องกล่องเละเลย
ฮะ
กล่องบี้เลย
กล่องบี้เลยเหรอ
โอ้โหมันส่งอะไรมาตั้งแต่
โอ้โห
ขอขอ
อื้อหือกล่องกล่องแย่มากโอ้อันนี้ต่อยากเว้ยไม่ได้ต่อยาก <laughs> เลาะอ้อมหัวมายาก แต่มันทำออกมาแบบเหมือนตุ๊ดอยู่แล้วนะ
ฮะ
ออกแบบมาเหมือนตุ๊ดเลย
ก็เออเลยไม่โหดเลย
เราก็มา
นี่ไงโรชา
เขาเสร็จแล้ว
เชียงไฮ้จีน
เชียงไฮ้นะครับจีนครับ <laughs> งานจีนครับแกะโดยพี่เติ้ลอีกแล้วครับท่านผู้ชม
เออ
เดี๋ยวผม
ปูเออเออน้องปู
นี่กว้างขวางรู้ไปหมดเลยคนเนี้ย ไม่ธรรมดา
ไปหาข่าวมาหมดเลยเนี่ย
น้องปูอิสลาม
เออดิพี่เอาด้วย
สิ่งนี้คืออะไรนะ
ปูโสด
อะไรวะ
จริงดิ
เฮ้ยมาไม่เหมือนมาไม่ไม่เหมือนเพื่อนนะเนี่ย
กล่องกล่องเละเลย
ฮะ
กล่องบี้เลย
กล่องบี้เลยเหรอ
โอ้โหมันส่งอะไรมาตั้งแต่
โอ้โห
ขอขอ
ตัวแล้วถาม
อื้อหือกล่องกล่องแย่มากเฮ้ยแต่แต่ใช้ได้อยู่ Luffy Nightmare
อะไร
มีร่างไอ้นี่เนี่ย
Nightmare Nightmare ร่างเงา
ตัวอะไร
วันพีชไง
วันพีช
ไม่รู้จักหรอก
เอากัน
เอาละครับ ได้ทำการตัดแล้วครับ
ไม่ตัดละ
ฉีกไหม
ฉีกเลยครับ โอ้โห
ไม่ออก
เอกอยู่แผนกอื่นไป
นี่ครับ
ชนกูเยอะไปแล้ว
อันนี้สำรวจครับว่ามีตำหนิอะไรตรงไหน
สองตัว
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้แต่กล่องส่งแย่มาก
เสียอย่างเดียว สีเสื้อไม่ตรงปก
สีเสื้อสีเสื้อไม่ตรงปก
โอ้ทำไปเผื่อแล้วจ้ะ
แล้วมาแก้อะไรอีก
มันน้ำตาลอะไรอ่ะ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยไง
ไม่ควรน้ำตาลขนาดนี้
มันมันเข้มไปหน่อย
จะเปลี่ยนไหม
รุ่นใหญ่ต้องเรียนกันดั้ม
ไอ้พี่ก็วันพีชเหมือนกันแพงเนี่ยพี่
โอ้ย
มาเล่นอ่ะ
ตอนเนี้ยวัชระผมไม่กลัวหรอก
หืม
เข้าใจไหม
ดูหัวนมโอ้โหกล้าม
ผมกลัวอย่างเดียว
สุดยอดงาน
งานดีปะเนี่ยละเอียดปะเนี่ย
ละเอียดมาก นี่ครับผมดาบ
ตอนนี้แหละคือ
อันนี้ขา
มีถอดถอดปอกดาบได้ไหมไม่ได้ อันนี้ขาครับ โอ้โหนี่คือลูฟี่เงาหนึ่งร้อยคนครับ
วัชระจะไม่กลัวแล้ว
หืมเก็บ
ตั้งโชว์อย่างเดียว
เก็บรายละเอียด
ใจ
นี่กระดาษ
แล้วก็ตั้งโชว์แล้วก็นั่งมองใช่ไหม
เก็บรายละเอียด
ว่า
เฮ้ยบางคนเขาก็มาเล่นได้นะ
แม่งลอยรถมันเน่าไปก่อนแล้วกัน ที่เรารีบทำเพราะไม่อยากให้รถมันเน่า
คือเป๊ะมาก
เข้าใจปะ
เสื้อถอดไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่ได้
จอดเน่าอ่ะ
ดาบก็ถอดไม่ได้
ไปดูดิเต็มรถเลยต้นไม้แม่งเลยเอาเครื่องแล้วอ่ะ
แล้วก็ห้อยคอ
ผมเช้าไปลืมมาเมื่อเช้าเมื่อเช้าเนี่ย
งูเข้าไปอยู่แล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องไอ้นี่จากไอ้นี่มาก่อน ต้องลอดแขนขึ้นมา
นี่
ลอดแขนลอดลอดหัว
ของดีๆ
อันนี้หัวด้วยนั่นแหละ แล้วแล้วก็จิ้มขึ้นไป
นี่ห้อยอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่ต้องใส่นี่ก่อน
เก็บไว้ดอง
ต้องใส่นี่ก่อนแล้ว
แก้ทำไมวะก็วน
ใส่นี่ก่อนแล้วค่อยลอดเชือก
ผ่านมัน
อ๋อ อันอันนี้แล้วเสียบขึ้น
ดาบขึ้นหรือลงวะ
เออ มันแบบว่าปีอย่างนั้นเนี่ยพอนั้นออกเก่าผ่านไปแล้วใช่ป่ะ
นั่นแหละ
ลงหรือขึ้น
ทีเจอออใหม่อีกตายตายแล้วมึง
นั่นแหละ
ตายผมบอกได้ออกคำเดียว
นี่ดาบอยู่นี่นี่
ทั้งปีอ่ะ
ละเอียดด้วยที่หายอ่านทุกตัวด้วย
ขายรถขายกันทั้งปีอ่ะไม่หมดปีหน้า
ขึ้นหรือลง
อีกอีกฝั่ง
โถถ้าขายดีๆขายทำเร็วๆมันก็จบ
ลงถูกแล้ว
เดินไปเดินมาคุณพี่
ก็นั่นแหละ
ต้องทรงนี้
ชื่ออะไร
ถูกไหม
ตรงนี้แต่แต่ให้ดาบมันอยู่อย่างนี้
พี่แม่มาหน้าโรงพยาบาลเรือเวรถไอ้นั่นน่ะสามล้อมาขาย
เดี๋ยวเข้าไปก่อน แล้วก็อันนี้หัวโอ้อันนี้ต่อยากเว้ย ไม่ได้ต่อยาก <laughs> เลาะอ้อมหัวมายาก ได้ปะค่อยๆดึง
ไปเที่ยวบ้านอาเลย
โอ้โห
บ้านลุงเป็นตู้เลยอะ
ของลูกกันเลย
ยายเล่นเหรอ
เออ
ถ้าแบรนด์นี้มันรอดมาได้ก็ดูรอดไม่ได้วะ
ตู้เลยโมเดล
ได้ปะ
ครับ
กามันปูนมากนะผมอยากซื้อไอ้ที่อย่างนี้จัง
อ๋อ นี่นี่นี่ต้องใส่เข้าไปก่อนแล้วก็พยายามงัด
ไม่ใช่เลย
เอาเอาละครับ
ทำมาดีไหม
เอา
โอเคค่อยหลังถูกแล้ว
เปลี่ยนเชือกใหม่แล้วเราต้องทำเชือกใหม่
อย่าเลย อย่านะนี่งานเซี่ยงไฮ้นะเอ้ยได้แล้วนี่ ฝืนจนได้
เจิ้นเปล่าเจิ้นเปล่า
เซี่ยงไฮ้
เจิ้นเนี่ย
อ๋อ
กีฬาเลยเนี่ย
ได้แล้ว
เจิ้นเนี่ย
ทีนี้ใส่ฐานนะครับ
เจิ้นเจิ้นเจิ้น
เขาส่งรถวันที่เออสัญญา
สวยดีว่ะ
เดินที่หนึ่งเขาส่งรถวันที่ยี่สิบเก้า
นี่
ลูฟี่ร่างร่างร่างสมุไร
Nightmare ครับ อันนี้คือเงาคนหนึ่งร้อยคน
ตอนที่สู้กับไอ้นั่นไอ้ตัวนั้นที่ไหนอะ
เกโคโมเรียอยู่อยู่บ้าน โอ้โห ดูกล้ามครับ งานละเอียดมากคือดีมาก
รีวิวไงรีวิวได้อันแรกได้แต้มเหรอ
บาว อันนี้คุณเติ้ลให้เท่าแนนเท่าไหร่ครับ เต็มสิบ
ไอ้นี่งานดีกว่าตัวนั้น อันนี้ให้
ผมไม่จอดพี่เก๋ไม่จอด
แปดจุดห้าแล้วกัน
แปดจุดห้า เต็มสิบนะครับตัวนี้สำหรับลูฟี่ไหน
ก็มีอย่างเดียวคือเรื่องสีเสื้อ
ใช่สีเสื้อคือคือซีดไปหน่อยผมว่า
เพราะดูสีม่วงมัน
มัน
เลยแบบ
ใช่แล้วสีสีม่วงมันเข้มไปหน่อยมัน
ใช่
ไม่เหลืองแท้ แต่แต่คือเท่ครับเท่แล้ว งานงานแบบว่าละเอียดมาก
งานแล้วกลับเลย
แล้วก็ลองที่รองฐานไม่ไอ้นี่ด้วยครับ ผมลด
ไม่เราไม่มีล็อกของข้าง
ไม่มีล็อกสองข้างผมให้เหลือแปดครับ
แต่ตาเตยก็ใช้ได้แล้ว
ตาตาเตยฮะประมาณสองสองสองสามร้อยสองร้อย
สองร้อยได้ไม่แพง
ไม่ให้เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยเรื่องหมุนเนี่ย
ใช่เรื่องเรื่องหมุนนี่คือไม่โอเค
กาวดิกาวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกาวเลยไปติดเอา
ตาสองหน้าเอา
สองหน้าสองหน้า
ใช่แล้วก็จึ๊ดจึ๊ดหนึ่งสวยครับสวยมาก
สวยกล้องมันชัดดีว่ะกล้องมันใสดี
โอเคครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นอะไร กดติดตามไว้นะครับ จัดไปครับ
แกะอะไรก็ไม่รู้
เติมพี่เติมขากลับ
ขากลับใช่ไหม
ชิ้นเล็กมากครับ
เอ้ยเดี๋ยววันนั้นน่ะเราเราถ้าเราอยู่อุ้ยอยู่ก็ต้องมาช่วยอยู่แล้วไงพี่ไปเอารถไง
ตัดโดนของไปเรียบร้อย โอ้โห เสียวจัด
ไม่
นึกออกป่ะ
อ๋อ
ไม่ถึง
งั้นงั้นเก็บไว้ที่เราก็ได้ที่เรื่องที่เราใช่ป่ะ
เอาไว้ที่รถดีกว่าพี่
เออไว้ที่รถก็ได้
ไว้ที่รถต้องไว้ที่รถ
ไม่เพราะคือ
แกะอย่างประณีตครับ สิ่งที่อยู่ข้างในก็คือ
ไอ้วันที่สิบแปดเนี่ยพี่จะกลับมาช่วงบ่าย ก็พี่จะต้องรบกวนเราช่วยไป
อะไรวะ
ค่อยเติมวันนั้น
เป็นต่างหูเว้ย
ค่อยเติมวันนั้น อ่าเดี๋ยวใส่รถไว้ก่อนแล้วกันพี่
แบบห่วงเหรอ
ติดการ์ดคอกุญแจครับ
นักล่าศูนย์
สีการ์ดนี่คือนี่
ใช่เวลาเติมใช้บัตรเนี่ยแล้วรหัสอยู่นี่รหัสบัตร
มันรูดเอาใช่ป่ะ
ใช่มันเหมือนบัตรเครดิตนั่นแหละก็เป็นรหัสบัตร
อะคริลิก
แต่คือก็ง่ายๆนะ
อืมสีไม่ค่อยแป่นเท่าไหร่
มันคืออะคริลิก
อะคริลิก
พี่อ้น
ดีอยู่นะ
อ้นไฟก็ต้นสโล
จะได้ แต่มันทำออกมาแบบเหมือนตุ๊ดอยู่แล้วนะ
ลงวันแล้วพี่พี่มอเตอร์ไซค์แค่นั้นแหละ
ฮะ
เล็กมา
<laughs> ออกแบบมาเหมือนตุ๊ดเลย
ก็เออเลย
นาวาร่า
ไม่โหดเลย
สี่ประตู
ฮะ
เอาไปห้าคะแนนพอเนี้ย
ใหม่อะพี่มันจอดอยู่โซนโซนตรงเนี้ย
ห้าคะแนนเต็มสิบ
จะลองกองแกงไปหน่อย
โอ้
เป็นสี่ประตูมีหลังคาท้าย
นี่ไอ้นี่เลยนะดาบพิฆาตอสูรนะ
เจอรีโมทเลยก็เจออยู่ซ้ายมือนี่แหละเป็นนาวาร่าเดี๋ยวน่าจะจอดอยู่ลงลงจอดรถฝั่งเนี้ย
โอ้ย มันเป็นสีมันไม่เดียดเด่งมันไม่น่ามันเรียบอ่ะ
สีมันมันต้องแดงกว่านี้ไง
เออดูดิยิงดูดิ
อันสีมัน
เดี๋ยวไปดีกว่าเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเช้าไงแล้วก็
เข้มไปหน่อยครับผมว่า
เอาไปเอาไปล่อเหยื่อตกปลาได้
แล้วก็วัน
อืมเออไปเอาไปตกปลาได้อยู่
วันพุธอ่ะ บ่ายก็ต้องรบกวน
จบครับการรีวิวในวันนี้
เฮ้ย วันพุธต้องเปิดเช้าไงพี่รู้ว่าจอดต้องเข้า
มีแค่นี้ครับ
<laughs> จบแล้วครับ